การกรอกข้อมูล 191 นะครับ รับแจ้งเหตุ 191 ในพื้นที่ภาค 6 ตอนนี้ก็ทางพจว.ก็ได้กรอกข้อมูลนะครับ ผ่าน ออนไลน์ผ่าน Google Sheet มาแล้วนะครับ รายงาน ก็สรุปมาเป็นรายจังหวัดลักษณะแบบนี้นะ แล้วก็ สามารถดูได้นะครับว่าแต่ละโรงพัก สถิติเป็นยังไงนะดูได้2แบบเลยนะครับ ตามนี้เนาะ ทีนี้ครับเดี๋ยวเรานะจะไปดู นะครับว่าจังหวัดเนี่ย แต่ละจังหวัดเนี่ยแต่ละพจว.เขากรอกข้อมูลมายังไงอ่ะเริ่มจาก ทีนี้ต้องดูตรงรายงานก่อนนะ ตรงรายงานเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตเนี่ยที่คอลัมน์ C ถึง F นะมันจะเป็น0เกือบหมดเลย C ถึง F เนี่ยเฮ้ยมันแปลกๆเปล่าทีนี้เราก็จะไปดูนะว่าเขากรอกข้อมูลกันมายังไงนะครับ C ถึง F ครับเห็นไหมครับเนี่ย จริงๆอ่ะมันเป็นการเรา จุดประสงค์ของการ ออกแบบฟอร์มนะเราอยากให้ แต่ละจังหวัดนะ แยกข้อมูล สถิติเป็นรายโรงพักลักษณะนี้ครับเผื่อผู้บังคับบัญชาถามนะเอ๊ะไอ ตรงนี้นี่มันมาจากโรงพักไหนนะตัวเลขตรงนี้นะเราจะได้ นำเรียนหรือชี้แจงได้เนาะแต่ถ้าเรากรอกมาเป็นลักษณะเนี้ยมันไป ดูไม่ได้เลยนะว่าแต่ละโรงพักเนี่ย ข้อมูลมันเป็นตัวเลขเท่าไหร่นะ ก็อยากให้กรอกบริเวณคอลัมน์ C ถึง H ด้วยนะ C ถึง H นะครับเนี่ยตรงบริเวณนี้นะครับไล่ดูไปทีละจังหวัดเลยกำแพงเพชรนะเห็นไหมครับเนี่ย ว่างเลยตรงนี้นะ จังหวัดตาก ก็ว่างอีกนะนี้ว่างเยอะหน่อยนะครับ นครสวรรค์เห็นไหมครับเนี่ย ว่างนะครับเนี่ยว่างคือบริเวณต่อไปนี้นะเราจะพูดถึงคอลัมน์ C ถึง H นะ พิจิตรนะครับเห็นไหมเนี่ยว่างๆเลยเนี่ยแล้วก็ ว่างเยอะไปหรือเปล่าตรงบริเวณนี้ด้วยเนาะพิษณุโลกนะครับเห็นไหมครับเนี่ย นะ เพชรบูรณ์เพชรบูรณ์เป็นอย่างนี้เลยนะเพชรบูรณ์นี่เนี่ยไม่รู้ยังไงนะสุโขทัย เห็นไหมครับเนี่ย อุตรดิตถ์เหมือนกันเลยคล้ายกันนะ อุทัยธานีนะครับอุทัยธานีเห็นไหม ตรงจริงๆตัวเลขข้างบนเนี่ยตัวเลขข้างบนมาได้ไงตัวเลขข้างบนน่ะถ้าเรากรอกข้อมูล เป็นลายโรงพักลักษณะนี้นะเดี๋ยวมันไปบวกกันเองเลยออกมาเองเลยนะครับเนี่ย ทีนี้พอออกแล้วเนี่ย ไม่ใช่ทีนี้พอกรอกข้อมูลแล้วนะทางพจว.ไม่ใช่ทางบช.ทำอะไรทางบช.นี่เขาก็ ต้องเอาข้อมูลที่ แต่ละบก.กรอกมาเนี่ยนะครับมารวบรวมครับรวบรวมอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยเอามารวมกันนะ นะครับ แล้วก็ทำอะไรอีกบชทำอะไรอีกก็ สรุปข้อมูลครับออกมาในภาพรวม เช่น ในภาพรวมของ แต่ละบกนะครับเนี่ยลักษณะนี้เฮ้ยกำแพงเพชรนี่ มัน สถิติมันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวตรงหัวคอลัมน์ก็ไปแปลงให้ผู้บังคับบัญชาเข้าใจนะ หรือผู้บังคับบัญชาสอบถามมานะเฮ้ย ไอ้กำแพงเพชรเนี่ย70มันมายังไงนะ ต้องบอกได้นะเฮ้ย70มาไงเนี่ย นะว่ามันมายังไงเนี่ยมันก็จะต้อง ชี้แจงแจ้งเป็นรายโรงพักนะว่าเนี่ยโรงพักแต่ละโรงพักเนี่ยมันมี ยอดเท่าไหร่นะ มันก็เลยเป็นที่มาครับว่า ควรจะกรอกคอลัมน์ C ถึง H ด้วยนะครับ